สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ และน้ำอิงค่ะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติในบรรยากาศวิถีเกษตรกรรมเลยนะคะ และเราอยู่กันที่จังหวัดชัยนาท และที่นี่นะคะเป็นพื้นที่การเกษตรค่ะ ที่คณะอาจารย์และนักศึกษา คณะเกษตรและชีวภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ เขามาช่วยนะคะพี่ๆเกษตรกรค่ะ ให้เพาะปลูกอย่างถูกวิธีเพื่อเพิ่มผลผลิตนะคะ และเพิ่มประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่ๆเกษตรกรด้วยนะคะ ซึ่งอิงทราบมาว่านะคะ ทางอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยได้ลงพื้นที่ค่ะมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เรียกว่ากว่าจะเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ มีเรื่องราวมากมาย ซึ่งต้องให้ทางอาจารย์ค่ะ เป็นผู้เล่าให้ฟัง เดี๋ยวอิงขอตัวไปตามหาอาจารย์ก่อนนะคะ ว่าแต่อาจารย์อยู่ไหนเนี่ยนะคะ มาค่ะไปตามหาอาจารย์กัน สวัสดีค่ะอาจารย์ออม
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ออมค่ะมาทำอะไรอยู่กลางแดดคะเนี่ย
มายืนตากแดดเล่นๆอ่ะไม่ใช่ ก็มาดูแปลงเกษตรค่ะ ดูต้นไม้ดูผลผลิตที่เกษตรกรเขาทำ
ค่ะ ดีเลยค่ะอาจารย์ค่ะอิงทราบมาว่าอาจารย์ออมเนี่ยนะคะ และเหล่าบรรดานักศึกษาลงพื้นที่ที่ชัยนาทเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ แล้วอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยมาทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะทำไมเราต้องมาที่นี่ เพราะว่าปัจจุบันเนาะมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งทั่วประเทศก็จัดเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนาะจันทร์เกษมเราเนี่ยมีศูนย์การศึกษาอยู่ที่ชัยนาทอำเภอสรรบุรีนี่เอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราก็เลยมาลงพื้นที่ที่จังหวัดชัยนาทพัฒนา พื้นที่ให้เกษตรกรเขาสามารถอยู่ได้กินดี ซึ่งชัยนาทเราก็มีสินค้าเกษตรหลายอย่างที่ขึ้นชื่อเนาะเช่นพวกข้าวส้มโอขาวแตงกวา
ค่ะอาจารย์
แล้วก็อะไรอะตาลตะโนดแล้วก็ตอนนี้ก็สมุนไพรกำลังมาชัยนาทกำลังจะพัฒนาให้เป็นเมืองสมุนไพรซึ่งทางเราเนาะเป็นอาจารย์คณะเกษตรจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาการปลูกให้ได้มาตรฐานแล้วก็เรื่องการแปรรูปรวมไปถึงการตลาดด้วย
ที่อาจารย์พูดมานะคะ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพค่ะ ขอให้อาจารย์ช่วยพาไปชมนะคะ เวลาที่ลงพื้นที่อาจารย์กับนักศึกษาได้ปฏิบัติอะไรกันบ้างนะคะทำอะไรกันบ้างอาจารย์ช่วยพาชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ตามมาเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็น โคกหนองนาโมเดลน้องน้ำอิงเคยรู้จักโคกหนองนาไหมคะ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะอาจารย์
ไม่เคยเลยใช่ โอเคโคกหนองนาโมเดลจะเป็นการจัดการพื้นที่ทำการเกษตรให้เหมาะสม ในส่วนของแปลงนาวันนี้เราจบแค่นี้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นโรงเพาะเห็ดที่ประสบความสำเร็จอีกอันหนึ่งของเกษตรกรที่เรามาลงพื้นที่นะคะ ไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเพาะเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์คะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเขามีขั้นตอนอะไรยังไงกันบ้างแล้วชาวบ้านทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ดที่เกษตรกรเพิ่งปรับปรุงนะคะ เป็นโรง EVAP ก็คือเป็นโรงปรับอากาศสามารถปรับอุณหภูมิได้ ก้อนเห็ดเขาจะทำกันข้างนอกนะคะ แล้วก็เอาก้อนเห็ดที่เชื้อราเดินเต็มแล้วเนี่ยมาห้อย อันนี้จะเป็นแบบแขวนเนาะ มันก็จะมีทั้งแบบเรียงบนอยู่บนชั้น แล้วก็แบบแขวน ซึ่งเห็ดที่นี่เขาก็จะมีหลายชนิดนะคะ ก็จะเป็นเห็ดนางรม เห็ด
อืม
นางรมภูฐาน แล้วก็เห็ดนางนวล
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรนี้มีอาชีพที่ยั่งยืน
อืม
ใช่ ก็มีลูกกลุ่มประมาณ 10-20 คนได้แล้วค่ะ
ค่ะอาจารย์
ผลผลิตที่ได้เขาก็เอาไปขายที่ตลาดส่งที่จังหวัดอ่างทอง จากที่เราได้พาน้องน้ำอิงไปดู แล้วก็เล่าถึงโครงการแต่ละโครงการของเราที่ได้ทำกันมานะคะ เราก็ยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังคงขยายพื้นที่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะอิงก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าคณะอาจารย์และนักศึกษาคณะเกษตรและชีวภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะได้ลงพื้นที่นะคะมาช่วยเหลือพี่ๆเกษตรกรนะคะให้พัฒนาคุณภาพของการเกษตรนะคะแล้วก็จากที่ได้ฟังอาจารย์เล่ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโครงการนี้บรรลุผลสำเร็จได้ด้วยดีเลยท้ายนี้ค่ะอาจารย์ออมอยากจะให้อาจารย์ออมนะคะได้ฝากอะไรถึงผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้ค่ะอาจารย์อยากบอกอะไรคะ
ค่ะ โครงการบริการวิชาการของเรานะคะ ที่ทำกับพื้นที่จังหวัดชัยนาทเป็นโครงการจากทางมหาวิทยาลัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรนะคะ มาพัฒนาพื้นที่ทำให้ชีวิตของเกษตรกรนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสินค้าเกษตรที่ดีมีมาตรฐาน แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกษตรกรเองก็จะมีการปลูกพืชที่ปลอดภัยมากขึ้น รวมทั้งผู้บริโภคเองก็จะได้กินได้ทานสินค้าที่ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีค่ะ ซึ่งโครงการทั้งหมดบริการวิชาการทั้งหมดเนี่ยได้รับการสนับสนุนและผลักดันจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมของเราค่ะ
และสำหรับคลิปนี้น้ำอิงและอาจารย์ออมขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ ปลอดภัยกับในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ
ทางกลุ่มเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มนะคะ เดินไปได้ดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ บางคนก็หมดหนี้เลยนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ